โอเคครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็นี่ วันนี้จะมารีวิวการแกะกล่องการ์ดจอที่ส่งมาจากต่างประเทศนะ เดี๋ยวจะทำ2 EP นะ EP นี้แกะกล่องก่อนแล้ว EP หน้าจะสั่ง เอ้ยจะมาบอกว่าขั้นตอนการสั่งทำยังไง แล้วก็เสียค่าอะไรยังไงบ้างนะ โอเคเนาะ คลิปนี้มาดูก่อนว่า ภายในมันจะแพ็คมาดีหรือเปล่านะนี่ภายในกล่องครับท่านผู้ชม bubble มาอย่างดีเฮ้ยแพ็คมาดีเลยนะเนี่ย bubble เขาดีกับเมืองไทยอีกอะดูดิ เป็นแผ่นใหญ่ๆอะเออเพราะว่าเดินทางมาไกล อยากบอกว่าไอ้นี่ส่งทางเรือนะครับผม นี่ส่งทางเรือขนส่งทางเรือ นี่แล้วเพจของเราก็เป็นการ์ดจอ นี่ นี่มี เดี๋ยวเราขออันนี้ออกก่อนนะ นี่ มีใบการันตีว่ามาจาก StockX ครับผม นี่ สติกเกอร์นะ นี่ว่าเขาเช็คมาเรียบร้อยแล้วนะ มาครับ มีอะไรมาอีก นี่เป็นใบที่ผมสั่งผ่านเว็บนะ หน้าเว็บมันขึ้นแบบนี้เลยนี่ ราคาการ์ดก็ตัวนี้เลย 760 ดอลลาร์นะ แล้วก็มีค่า processing ค่าดำเนินการ 22 ดอลลาร์นะ แล้วก็ค่า shipping ค่าส่ง 30 โอเค แล้วก็มานี่เลยครับผม นี่ RTX 3060 Ti นี่ ASUS TUF ครับผม ส่งตรงจากอเมริกา นี่นะ ก็ยังมีซีล มีสติกเกอร์ยังไม่ได้แกะ แล้วก็มีนี่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ซีลปะเออเนาะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า นี่นะ เหมือนแบบมันแกะได้ครั้งเดียวเนาะ สามารถรู้ได้ว่ากลางทางมีคนเปิดของเราหรือเปล่าเนี่ย เห็นไหม แกะอย่างนี้แล้วมันขาดเลยเห็นปะเออ ก็จะสามารถรู้ได้เลยว่าถูกแกะมาก่อนหน้านี้หรือเปล่านะ เห็นไหมมันมีรอยต่อของสติกเกอร์ทำให้มันขาดง่ายๆอ่ะเออ อันนี้ก็มั่นใจได้เลยว่ายังไม่เคยแกะมาก่อนนะ เพราะว่ามันขึ้นมาเพิ่งมาขาดตอนที่ผมแกะ จริงๆก็อยากสั่งสักหลายตัวนะ แต่ก็ยังไม่เจอใครรีวิวว่าสั่งมาเยอะนะ ก็เลยลองสั่งสักหนึ่งตัวก่อน อ่ะ มาดูกันว่าข้างในจะเป็นอึ๊บ ไม่ออกว่ะ เรียบร้อย นี่ฮะ ในไทยก็ขายอยู่ที่ 30,700 บาทครับ ตัวนี้เนาะสามพัดลม เดี๋ยวเอากล่องตั้งโชว์ไว้นี่กัน ตอนนี้มาได้ครึ่งทางก็ถือว่าประทับใจอยู่นะ <laughs> เออ การสั่งของผ่านเว็บ StockX เว็บนอกครั้งแรก นี่ฮะ เปิดกล่องมาฟ้าบนี่ เปิดมาก็จะเจอการ์ดจอของเราเลยพระเอก ก็น่าจะคล้ายๆของในไทยหรือเปล่าแต่ไม่มีแถม ไม่มีอะไรแถมมาเลยนะ ไม่มีอะไรแถมมา ไม่รู้ว่าของไทยเป็นงี้หรือเปล่านะ นี่เป็นการ์ดจอใบแรกที่แพงที่สุดนะ จริงๆผมซื้อมาก่อนหน้านี้แหละ ผมซื้อ 2060 กับ 3060 LHR มานะของไทยนะ 2060 ผมซื้อมา 24,000 นะที่ของ Jeep นะตอนนั้น แล้วก็ใบที่2เป็น 3060 LHR ซื้อมาจากร้านแอดไว้นะ 29,000 นะ ก็นี่ส่วนอันนี้เป็น 3060 Ti นะ ก็ตีราคาเป็นเงินไทยประมาณ 26,600 กว่าบาทนะในเว็บตอนนั้นที่ผมสั่งมาเนี่ย ยังมีซีลแปะไว้อยู่นะเดี๋ยวจะแกะเลย ก็ ข้อเสียก็คือ มันเป็นประกันนอกนะถ้าเป็นอะไรแล้วก็ต้องส่งนอกอย่างเดียวนะ แต่เหตุผลที่ผมซื้อก็นั่นแหละราคาในไทยมันตั้ง 37,000 อะ 37,000 38,000 อะที่ผมเช็คอะใครจะไปซื้อได้อะเนาะ ยอมซื้อแบบนี้ดีกว่า เพราะผมคิดว่าการ์ดจอทุกอันอะมันก็มาจากนอกหมดอะของไทยใช่ไหม แต่ถ้ามันเคลมไปก็ไม่เป็นไร ผมก็คิดว่ามันน่าจะโอเคอยู่เพราะว่าเห็นคนรีวิวหลายคนนะเขาบอกว่ามันไม่ได้พังง่ายๆนะการ์ดจออะ ยกเว้นแต่ว่าดวงเราจะโชคร้ายสุดๆนะถึงจะพังนี่ฮะ RTX 3060 Ti นี่ยังมีอะไรแปะไว้ ดีอยู่เลยนี่ฮะนี่นะนี่ โอเคนะเนี่ยก็ของใหม่อ่ะของมือหนึ่งอ่ะ ผมไม่รู้นะการ์ดจอเขาจับไงบ้างอ่ะผมจับมั่วเลย นี่ฮะข้างหลังก็ยังมีสติกเกอร์อยู่ โอเค นี่เนาะนี่ สรุปแล้วว่าอุ๊ยอันนี้ต่อไฟเท่าไหร่วะเนี่ยอ๋อต่อไฟแค่ช่องเดียว สรุปว่าตรงปกนะครับผมนี่สำหรับการ์ดจอ ใบแรกที่สั่งจากนอก เดี๋ยวผมถือโทรศัพท์ให้ดูชัดๆทีนึงเนาะ นี่ เมื่อกี้ใช้ที่ตั้งกล้องนะนี่ฮะเป็นการ์ดจอใบแรก ที่สั่งมาจากเว็บ StockX นะนี่ครับผมนี่ แฟตโชว์โลโก้สักหน่อย ก็คลิปนี้มา เปิดกล่องการ์ดจอ StockX นะครับผมว่า ได้ของจริงหรือเปล่าก็นี่ครับ จริงแท้แน่นอน 100% เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะไปใส่ในลิงก์ของผมละแล้วก็จะมารีวิวการสั่งซื้อให้ชมนะก็ ฝากกดติดตามด้วย <laughs> เนาะสำหรับใครสาย IT ก็จะมีอยู่คลิปนี้กับคลิปต่อไป2คลิปแหละเพราะว่าช่องผมทำเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเป็นการรีวิวการสั่งซื้อเว็บ StockX ครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ